เอาเริ่มเลย
ครับ
ผงผมโล้น
แซ่บๆเดี๋ยว
ก็เราตำไม่มีใส่ผงชูรสนะครับ
สุดยอดครับ
ไม่กินผงชูรส
เราไม่กินผงนัวอยู่แล้ว น้ำตาลก่อน
ไป
มาจัด
อืม
เฮ้ยเฮ้ยอันนั้นน่ะ
มือท่าทางพ่อครัวสุดยอดแล้วน่ากิน
เอินพริกแห้งด้วยเอิน
อันนี้ก็สดเกิน จุ่มลงไปแล้วก็ทารุณสัตว์
ดราม่านะจ๊ะ
ใครก็จะเอาอันนั้น
<laughs>
ต้องดราม่าจริงด้วย ไหนนี่ก่อนอันนี้ก่อน
โอ้โหแย่งกันครับผัวกับเมียครับ
อย่าแย่งกันดิ อย่าแย่งกันใจเย็นๆ
เมียก็ตำอร่อยผัวก็ตำอร่อยครับตรงนี้แย่งกันครับต้องแบ่งกัน
ให้เขาตำไป
ผัวตำไปเมียช่วยหั่น
อืม
โอ้สีสันสุดยอด
ทำครกใหญ่ มาขอแช่ฟิตไว้กินได้สามสี่ปี
มะกะนะครับมันเนี่ย นัวนัวแซ่บๆ
ตับนะครับ
โอ้ยต้องหรอกนัวนัวบ้านๆนี่แหละแซ่บ
อืม ค่ะ
ว่าแล้วทำไมตำอร่อยขนาดนี้ <laughs> ไม่ได้ใส่อะไรเองเลย
นะลองดูก่อน โอ้โห
ใช่ตำส้มตำอร่อยเลย ก็เมียเป็นคนปรุง
ไม่ไม่มีดราม่าจ้า
แซ่บ
ปูนาครับเรา ไปหาเองครับที่ตลาดประสาท
ตื่นเช้าก็ได้ของเยอะอย่างนี้แหละ
แต่กินก็กินก็
อืม พอล้างปู
หั่นครึ่ง
อ๋อใส่กระตอง
หั่นครึ่ง ลวกแป๊บเดียวก็ อ่ะสองนาทีเอิญสองนาที ชิมก่อนได้ชิมดิ สามีไหม
เยอะเสียบเสียบ
ใส่ตัวไหม
ไม่ต้อง
ฮะ
มาใส่ตัวใส่ตัว
ใส่ตัวป่ะ เอาตัวไปด้วย หนึ่งตัวพอ
เน้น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 
ชิมดิ
ไปยัง
เห็นไหม
พอแล้ว
เอาไป
ใส่เลย กินแบบสุดอะ เห็นกันจะจะครับ งามๆแซ่บๆ อ่ะเทเลยทีนี้ ผักเครื่องเคียงมีอะไรวันนี้ไม่มีหรอก
นี่ผักกระจอง
ผักกาดบอก
ผักกระจองด้วย
เป็นจองคือสิเลยปะ
ผักกระชอนผักพายผัก
กระชอน
อะไรวะ
กันหน่อยเอ๊ะ
อ่ะ
เออจ่อย
ทางนี้เออ
เออครับพี่ แนวแซ่บแนวแซ่บว้า โอ้นมยาวตามมาอีกสุดยอด อ่ะหยิบนมยาวมาใส่สิ
เออมาอยู่หกกิโลเมตรนะ
มึงเกลือเลย
อันนี้ที่ซื้อมาใหม่อะไรเป็นแบบนี้
โอเค อย่างนี้ก็แซ่บๆกันแล้ว เรียบร้อยเสร็จสิ้น